พอมาดูศาสตร์แห่งดวงดาวในบ้านเรา กลายเป็นว่าไอการเคลื่อนที่ของดวงดาวเนี่ยมันสามารถทำนายดวงชะตาชีวิตเราได้แบบ real time
ไม่ว่าจะเป็นดวงรายปี รายเดือน รายปักษ์รายวัน หรือใส่เสื้อสีไหนที่เป็นสีมงคลออกจากบ้าน ฤกษ์งามยามก้าวเท้าซ้ายหรือเท้าขวาออกจากบ้าน
เนี่ยมันกลายเป็นคำพยากรณ์ได้หมดเลย จริง ๆ แล้วศาสตร์พวกนี้มันเข้ามาในประเทศของเราพร้อมกับโหราจารย์ ตั้งแต่สมัยอยุธยานอนละครับ โดย adapt มาจากคัมภีร์พระเวทที่ได้รับอิทธิพลมาจากพราหมณ์อินเดียนั้นล่ะนายจ๋าอีนี้นายจ๋าหลังจากศาสตร์แห่งการดูดวงดาว เดินทางจากประเทศอียิปต์เข้ามาสู่ประเทศของบัง ที่เด่นเรื่องการนับถือเทพเจ้ามากมาย ตัวบังเองมองว่าดวงดาวใน Earth หกหนึ่งหก ทั้งหมดมีความสัมพันธ์กันหมด และดวงดาวทุกดวงก็มีพลังในตัวมันจากธาตุต่างๆ บนดวงดาว พลังธาตุนั่นแหละครับทำให้ดวงดาวเนี่ยมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ การดูดวงของอินเดียก็ถูกประยุกต์เข้ากับการแพทย์ ดนตรี และเวทมนต์ลี้ลับ ผสมผสานกับการพยากรณ์ พร้อมส่งต่อโหรเข้าสู่แผ่นดินไทยนี่ละจ้า